ผมนะ มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงนะครับ ปวดท้องคล้ายๆคนปวดท้องสิถ่ายนะครับ แต่พอไปถ่ายก็ถ่ายบ่ออก ออกแต่ลมนะครับ คือบอกง่ายๆว่ามีอาการทางลำใส้ทางทางกระเพาะนะครับกินยาจังไดก็บ่หาย ยาหมอก็คือเก่า ยาร้านค้าก็คือเก่าอะ จิบฝาหนึ่งแล้วก็กินพญาวานรไปสี่ห้าใบเคี่ยวเคี่ยวแล้วจิบแล้วกลืนน้ำไป ปรากฏว่าได้ผลดีเกินคาดนะครับ อาการจุกเสียดอาการแน่นอาการที่ อลึงอลางนี่ในท้องนี่หายไปเลยนะครับ กินผสมกันนะครับ ระหว่างยาเจกับสมุนไพรนี่นะครับ ผมขอแนะนำสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี่เขาเรียกว่าพญาวานรครับ หรือว่านงอกว่านงอกนะครับ ซึ่งบ่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกถูกหรือบ่แต่ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าว่าไอ้สมุนไพรพญาวานรนะครับ ผมก็สิเว้าให้ฟังย่อๆนะครับว่า ผมนะ มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงนะครับ ปวดท้องคล้ายๆคนปวดท้องสิถ่ายนะครับ แต่พอไปถ่ายก็ถ่ายบ่ออก ออกแต่ลมนะครับ มีอาการจุกเสียดร่วมนะครับ คือบอกง่ายๆว่ามีอาการทางลำใส้ทางทางกระเพาะนะครับ กินหยังเข้าไปก็ยาก กินกาแฟก็รู้สึกเป็นของผิดปกตินะครับ กินน้ำน้ำพริกน้ำปูน้ำปลาหยังเข้าไป มันก็คล้ายๆว่าลำไส้มันสิบ่รับนะครับ แล้วรู้สึกว่าปวดท้องอยู่ตลอด นี่คืออาการที่ผมเป็นนะครับ ผมสิออกจากบ้านไปไสก็ ไปยากนะครับ พอออกไปสักพักหนึ่งรู้สึกปวดท้องอีกแล้วนะครับ แต่พอไปเข้าห้องน้ำถ่ายเข้าออกแต่ลมนะครับ มันเป็นลักษณะนี้อยู่หลายมื้อนะครับ ผมก็ไปหาหมอนะ หมอเพิ่นก็ให้ยามาแก้อาการจุกเสียแก้นั่นแก้นี่เพิ่นก็ให้มาสองสามอย่างนะครับ มันก็ดีขึ้นอยู่แต่บ่หาย ผมก็ปรึกษาเพื่อน เว้าให้คนนั้นคนนี้ฟัง เพราะว่าคนในหมู่บ้านเพิ่นก็เป็นลักษณะนี้หลายคนอยู่ เพิ่นก็เว้าให้ฟังนะครับ บางคนเพิ่นก็แนะนำเอาน้ำฝาดจากต้นกล้วยนะครับ ผมก็ลองเบิ่งก็บ่หาย ดีขึ้นน้อยแต่หายนะครับ บางคนก็บอกว่าให้ให้กินไอ้ ผงกล้วยน้ำว้า ผมก็เลยสั่งซื้อมา มันก็ดีอยู่แต่บ่หายนะครับ ผลสุดท้าย ก็มีคนหนึ่งเพิ่นว่าอาการลักษณะนี้มันเพิ่นเป็นกรดไหลย้อนเพิ่นว่า เพิ่นกินยาหมออยู่ทุกมื้อนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยแนะนำให้ผมไปซื้อยาแก้กรดไหลย้อน ผมก็ไปซื้อมา ก่อนหน้านั้นผมกินยาไอ้แก้โรคกระเพาะนะแต่บ่หายนะครับบ่ได้ผลเลยพวกยาโรคกระเพาะนะครับบ่หาย ผมเลยไปซื้อยาแก้กรดไหลย้อนมา ขวดหนึ่งสามร้อยกว่าบาท ไปจิบฝาหนึ่งนะครับ ประมาณฝาหนึ่งเนี่ย มันก็ดีอยู่ อาการจุกเสียดอาการหยังอาการจุกเสียดอาการคืออาการทางลำไส้นะครับ มันก็ดีอยู่ แต่บ่หายนะครับจากสี่ชั่วโมง เพียงแต่ว่ามันมันดีดนกว่าปกติกว่ายาอย่างอื่นนะครับสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเนี่ยครับกลับมาเป็นอีก เป็นอยู่ลักษณะนี้ผมกินหมดไปสองขวด ผลสุดท้ายก็หาย พอดีมันก็มีคนแนะนำ คือกันว่ายาแก้กรดไหลย้อนนั้น มันแพง เพิ่นก็แนะนำยาไอ้ แบบนี้นะครับขวดแบบนี้นะครับ มันก็อาการ คือลดอาการ จุกเสียด นะครับอาการแน่นท้องอาการท้องคล้ายๆว่าท้องสิไข้อึ้งลึงอึ้งลึงนี่ครับสิท้ายกับบ่ท้ายปวดท้ายกับท้ายครับท้ายบ่ออก ปวดอยู่อยู่จังซั่นล่ะครับผมก็ซื้อมากิน กินได้ สามสี่ ชั่วโมงก็กลับกลับมาเป็นอีก มันก็เลยกินวนไปนะครับบ่หายนะครับดีขึ้นอยู่ กินแล้วดีขึ้นอยู่อาการจุกเสียดอาการปวดท้องหาย แต่จาก สามสี่ ชั่วโมงเป็นอีกนะครับผมก็ต้องลุกขึ้นมากินยากลางคืนรู้สึกจุกเสียดก็ต้องลุกขึ้นมากินยารู้สึกทรมานมากบางคนบอกว่าเจ้ารักษาให้หายเด้อคันรักษาบ่หายเดี๋ยวจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้เด้อ ผมแห้งจิตตกหนักไปอีก บ่มีทางเลือกนะครับผมก็เลยกินยาลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ พอดีมื้อนึงผมไปนั่งอยู่ บ้านบ้านเพื่อนนะครับเพื่อนบ้านใกล้ๆกัน ผมเลยเล่าอาการให้ฟังอุ้ย รู้สึกปวดท้องจะเป็นหยังวะ กินยาจังไดก็บ่หายยาหมอก็คือเก่ายาร้านค้าก็คือเก่าอ่ะ เพิ่นเลยว่าเออ มันก็มียาอยู่อย่างนึงเขาว่ามันเป็นยาแก้ปวดท้องแก้จุกเสียดแก้ลำสูงลำไส้อย่างนี้แหละ นี่อยู่ข้างบ้านนะ เพิ่นพาผมไปเบิ่ง พอพอผมเห็นเขาก็ว่าโอ้ แบบนี้อยู่ข้างบ้านก็มีเขาเอิ้นว่าต้นพญาวานรว่าซั่น หรือว่า อีกชื่อต่างประเทศคือว่านงอกว่านงอกนี่ล่ะผมก็ออกเสียงถูกบ่ถูกก็ขออภัยด้วยครับเด้อ เพิ่นว่านี่ล่ะกินยาตัวนี้มันมันดีเด้ว่ะผม ผมเลยหลุดกินห้าใบสี่ห้าใบผมก็หลุดมาเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว แล้วกินน้ำตาม รู้สึกดีแฮะเออ แม่นแม่นแม่นผมว่า ผมหูมองแล้วว่าผมสิกินอันนี้คันกินยาเจกนี่มันก็เสียเงินนะครับมันก็ใส่ใจ กินอันนี้มันก็ผลมันคล้ายๆกันมันได้ผลคือกันมันออกเมือกๆจังหน่อย แต่ว่ามันก็อีหลอบเดิมพอกินเข้าไปเลยจัก สี่ห้า ชั่วโมงเขาก็กลับมาจุกเสียดอีก ผลผมก็ต้องลุกไปเอายามากินอีก คือเป็นลักษณะนี้วนไป พอดีเงินยายาเจกที่ผมซื้อมามันก็มีนะครับ ผมก็เลยเอายาเจกเด็มากินอีกนี่นี่นะครับขวดขาวๆเป็นนี่ครับ ผมก็เลย จิบฝาหนึ่งแล้วก็กินพญาวานรไปสี่ห้าใบเคี่ยวเคี่ยวแล้วจิบแล้วกลืนน้ำไป ปรากฏว่าได้ผลดีเกินคาดนะครับอาการจุกเสียดอาการแน่นอาการที่อลึงอลางนี่ในท้องนี่หายไปเลยนะครับ การที่ผมกินน้ำพริกก็บ่ได้กินกาแฟก็บ่ได้ผมกลับอยากกินกาแฟนะครับอยากกินน้ำอัดลมเพราะก่อนหน้านั้นผมว่าอยากกินหยังเลยนะครับ ต้องกินของแบบว่าของที่บ่มีรสชาติบ่มีหยังนะครับคันของรสจัดรสหยังกินบ่ได้เลยเพราะเออเพราะว่าถูกทางแหละ ผมเลยกินสองอย่างนะครับ ผมเช็ด ผมกินอีกสองครั้งนะครับ คือจิบยาเจกฝาหนึ่งแล้วก็พญาวานรห้าใบ บูดกินเลยนะครับ ล้างจักหน่อยนะครับก็ กินแล้วก็ผมผมเฮ็ดอีกสองเทื่อนะครับ หายเป็นปิดปิดทิ้งเลย บ่มีอาการเจ็บบ่มีอาการอย่างคือหายมิดเลย คือคล้ายๆว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็ยังท้องคล้ายๆว่า ท้องมันสิอืดท้องอืดอยู่ มันยังมีอาการท้องอืดอยู่ ผมก็เลยต้องถ่ายท้องนะครับ ก็เลยไปถ่ายท้องจักหน่อย หลังจากถ่ายท้องมาแล้วก็ คือท้องก็แวบนะครับ บ่มีอาการตั้งแต่นั้นมาบ่มีอาการปวดบ่มีอาการอีหยังเกิดขึ้นนะครับ คือมันค่อนข้างดีคือคือบอกง่ายๆ กินผสมกันนะครับ ระหว่างยาเจกกับสมุนไพรนี่นะครับ กินพร้อมๆกันนะครับ มันผมก็เลยทำคลิปมาแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับยาหวานพญาวานรนะครับ มันมีประโยชน์ค่อนข้างสูง แต่ว่า กินเฉพาะพญาวานรอย่างเดียวมันได้ผลในระดับหนึ่งนะครับ เรากินยาเจกมันก็ได้ผลระดับหนึ่งแต่บ่หาย กินสองอย่างควบกันนะครับ ควบกัน ผมเฮ็ดสองเทื่อเลยผมกินแค่สองเทื่อหายเป็นปิดถิ่น เงียบสนิทบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับบ่ปวดบ่หยัง กาแฟที่กินบ่ได้ผมก็คืออยากกินกาแฟน้ำอัดลมกินบ่ได้ผมก็อยากกินน้ำอัดลมนะครับน้ำพริกกินบ่ได้ผมก็อยากกินน้ำพริกคือคือลำไส้มันสามารถรองรับ รองรับอาหารเหล่านั้นได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นประมาณยี่สิบมื้อที่ผมเป็นนะครับโอ้มันโคตรทรมาน จิตกระตกนะครับเพราะว่าย่านเจ้าของเป็นมะเร็งนะครับ ซึ่งเพื่อนๆบ้างก็สอบบ่อยฟัง ขั้นเจ้าเป็นบ่หายจะเป็นโรคมะเร็งเด้อเดี๋ยวระวังจะเป็นมะเร็งเด้อ <laughs> อันนี้คือเหตุให้ผมจิตตก ผมก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรว่านงอกหรือว่าพญาวานรมาให้พ่อแม่พี่น้อง รับชมเบิ่งนะครับขั้นผู้ใดสนใจอยาก อยากปลูกนะครับ ก็ไป search หาใน Google นะครับ search หาใน Google นะครับที่พอ search หาแล้วค้นพบปุ๊บมันก็ว่าช้อปปิ้งทางก็กดคำว่าช้อปปิ้งมันก็สิไปที่ร้านค้าได้เลยถ้าก็สั่งซื้อเลย ราคาก็ราคาก็บ่แพงครับ มันมีอยู่ในแอป มีอยู่ มีขายอยู่ในแอปทั่วๆไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการนำสิ่งดีๆมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเพราะว่าบางคนอาจสิเจ็บสิปวดสิทรมานนะครับ จักสิเฮ็ดจังไดครับ วนอยู่ซั่นหลายคนนะบางคนเขาบอกให้ฟังว่า เขาเป็นจังซี่มา สองสาม ปีแล้วบ่หายเป็นเป็นหายๆเขาว่า คือกลายเป็นว่าเขาต้องกินยาหมอยาแพทย์ติดติดยาหมอครับถึงเวลาก็ต้องไปเอายาจากหมอนะครับ ขั้นที่ผมแนะนำมาเป็นประโยชน์ก็ขอให้ท่านนำไปเผยแพร่บอกบอกต่อๆกันไปนะครับครับ